สวัสดีครับ วันนี้คนฟังลำ ช่องคนฟังลำพาเที่ยวนะครับ ก็จะพามา ย่างเลาะตลาดนะครับ ตลาดกลางคืน ตลาดหัวมุม นะครับ ว่ามีของอิหยังขายแหน่เนาะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดเมียไปทำโอลิแฟน แบบสวย กินบ่พี่ กินที่ไหนครับ สถานีมีหอยครับ กินบ่พี่ คนหลายแต่ว่า
มันก็สิพามา เบิ่ง เพิ่นขายหอยนะครับ วิธีการขายหอยเนาะ เพิ่นก็สิเต้น เพิ่นก็สิเต้น นำโต๊ะลูกค้าเนาะครับ ขายแบบแปลกๆนะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับ ครับ ตลาดหัวมุมก็เป็นตลาดช้อปปิ้ง ตลาดท่องเที่ยวยามค่ำคืนนะครับ ก็มาเที่ยวได้นะครับ เปิดตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนเนาะครับเนาะ ตลาดหัวมุมก็อยู่เกษตรนวมินทร์นะครับเนาะ เกษตรนวมินทร์ เขตลาดพร้าวนะครับเนาะ ก็มาเที่ยวมาชมเบิ่งนะครับ สายเที่ยวนะครับเนาะ ก็คนปากลำก็ได้มาเที่ยวเบิ่ง ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ